วันนี้ไม่มีอะไรอวดดอกไม้งามๆหน้าบ้าน หรือใครจะมาซื้อก็ได้นะ ขายอยู่ เปิดร้านอยู่ เห็นไหม คือดอกไม้ ต้นนี้ ต้นละแปดสิบ ถ้าใครจะเอากระถางด้วยก็ บวกไปแปดสิบ บวกไปอีกสิบ เป็นเก้าสิบเด้อ เพราะว่ามันมีสองสี กันเองบ้านเรา แต่ถ้าให้ส่งก็บวกค่าส่งไปอีกแปดสิบ สวยนะ สวยไหม เออ สวย แต่อย่าถามชื่อนะ จำชื่อไม่ได้ ส่วนอันนี้คิตตี้ค่ะ สีหวาน สี บานหลายวันแล้วนะเนี่ย จะครบอาทิตย์แล้วเนี่ย ยังไม่ร่วงเลย แต่สีจะซีดหน่อย อันนี้ม่วงสักดาดอกหอม ดอกหอมจริงๆ เพื่อนๆ อันนี้อะไรอ่ะ สีเหลือง ดอกซ้อน จำชื่อไม่ได้ <laughs> เยอะอยู่ หลายตัวอยู่นะ แต่จำชื่อไม่ได้เลย บางตัวก็จำได้ บางตัวก็จำไม่ได้นะเพื่อนๆ อืม มันลืมไง โอเค นี่ นี่คาราเมลของเรา นี่ต้นนี้จำได้คือต้นคาราเมล <laughs> แค่นั้นแหละ แต่เราชอบต้นนี้เนี่ย อืม ต้นนี้มีสองสี สองเป็นสองสี สองสี สองสี ใช่ สีแดงยังไม่บาน กำลังตูมตูม อืม เดี๋ยวเราเอามาให้ดูใหม่นะเพื่อนๆรอให้มันบานก่อน ถ้ามันจะบานนะ อี อีนี่มันต้องร่วงก่อนแน่เลยเนี่ย อยากให้มันบานพร้อมกันจัง จะได้สวยๆ อืม สองสี สองสี แฟนซี สองสี มาเลย มาเลย ขายไม่แพง มาเลย ยกไปเลยกระถางนี้ กระถางนี้ให้ไปเลยเก้าสิบ อืม เก้าสิบ แต่ถ้าให้ส่งก็บวกอีกแปดสิบนะจ๊ะ ไกลๆส่งได้ ไม่บวกเพิ่ม เอาแค่นั้นแหละ แปดสิบบาท โอเคค่ะ